สวัสดีครับทุกคนพบกับอยากเล่าหนังกันอีกแล้วนะครับ วันนี้มาอยู่กับหนัง If I Were a Boy นะครับ เมื่อสาวสุดแปลกมีท่อนล่างเป็นผู้ชาย แต่ดันติดใจใช้ท่อนล่างล่าสาวซะงั้น ก่อนจะไปรับชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ หนังเนี่ยได้เริ่มมาที่ร้านอาหาร เราจะได้เจอกับนางเอก ชื่อจีนส์และเธอได้มีลูกแล้วสองคน ตอนนี้เนี่ยเธอกำลังจะมาง้อสามีที่เพิ่งเลิกกันไปได้สองเดือน แต่ว่าเธอเนี่ยก็ต้องผิดหวังนะครับ เพราะว่าเขาเนี่ยได้มีแฟนใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งเขาเนี่ยจะขอหย่าและขอสิทธิ์เลี้ยงดูลูกด้วย ตัดมาที่ ห้า เดือนต่อมา เธอก็ได้เป็นม่ายลูกสอง ซึ่งเธอเนี่ยดูเบื่อหน่ายกับชีวิตมาก ซึ่งลูกทั้งสองคนเนี่ยเป็นสิ่งเดียวที่ทำให้เธออยากมีชีวิตและอยากสู้ต่อ จากนั้นนางเอกก็ไปส่งลูกกับสาวเพื่อนบ้านที่เธอซี้กันมาก เธอชื่อว่ามาเซล ซึ่งเธอเนี่ยก็เป็นม่ายลูกติดเหมือนกัน และหลังจากที่เธอได้ไปส่งลูกแล้วนั่นเอง เธอเนี่ยก็ได้ไปทำงาน ซึ่งเธอเนี่ยเป็นสถาปนิกที่หัวหน้าเนี่ยไม่ค่อยปลื้มเธอเท่าไหร่นัก เพราะว่าเธอเนี่ยดูอ่อนแอเหมือนไม่มีเรี่ยวแรงทำงาน หัวหน้าเนี่ยก็เหมือนจะแกล้งเธอนะครับ เพราะเขาเนี่ยได้ส่งเธอเนี่ยไปคุมงานก่อสร้าง แถมยังให้ไปกับเพื่อนร่วมงานที่นางเอกเนี่ยไม่กล้าสู้หน้าด้วยนะครับ เขาเนี่ยชื่อเมอร์ลิน ซึ่งนางเอกเนี่ยเคย one night stand กับเขา เขาน่ะมีลูกเมียแล้ว และตอนนั้นเนี่ยเธอก็เมามาก และหลังจากนั้นมาเธอก็มองหน้าเขาไม่ติด และฉากก็ได้ตัดมาที่ไซต์ก่อสร้าง ทุกคนเนี่ยได้มองเธอเป็นตัวตลก ด้วยบุคลิกของเธอเนี่ยก็ทำให้ทุกคนเนี่ยไม่ค่อยเชื่อฟังคำสั่งของเธอ แต่ก็ได้เมอร์ลินช่วยจนทำให้งานผ่านพ้นไปได้ ตอนนั้นสามีของเธอก็โทรมาบอกว่าเขาได้สิทธิ์ในการเลี้ยงดูลูกโดยผลัดกันเลี้ยงดู และนางเอกเนี่ยก็เสียใจมาก เพราะเธอเนี่ยได้อยากเลี้ยงลูกคนเดียว ไม่อยากให้ลูกเนี่ยได้เจอกับสามี และหลังจากนั้นนางเอกก็ได้เครียดหนักและกลับไปปรับทุกข์กับมาเซล ซึ่งเธอเนี่ยก็ได้โทษตัวเองว่าเธอเนี่ยไม่ดีพอ ศาลจึงเลยตัดสินใจให้สามีของเธอเนี่ยมาช่วยเลี้ยงดูลูก และเธอก็ได้นึกถึงคำพูดของพ่อที่ได้ปรามาสเธอไว้ว่า ว่าเธอเนี่ยไม่ใช่ผู้ชาย คงจะเป็นช้างเท้าหน้าไม่ได้หรอก จนกระทั่งในคืนนั้น เนื่องจากด้วยความเครียดสะสม เธอได้นอนละเมอ ในคืนนั้นเนี่ยฝนก็ตกหนัก เสียงฟ้าผ่าเนี่ยก็ดังลั่นเลยครับ และพอเธอตื่นมาในวันรุ่งขึ้น ชีวิตของเธอเนี่ยก็ได้เปลี่ยนไป ในช่วงเช้าระหว่างที่เธอสลึมสลือ เธอเนี่ยได้กลับไปยืนฉี่ซะงั้น และพอเธอตื่นได้เต็มตา เธอก็ลงไปดู และเธอก็พบว่าเธอมีไอตัวนั้นเหมือนของผู้ชาย ซึ่งเธอเนี่ยได้ถึงกับช็อก เพราะคิดว่ามันเป็นฝันร้าย และเธอเนี่ยก็ได้ช็อกอีกรอบ เพราะว่านี่มันเป็นเรื่องจริง และหลังจากนั้นนางเอกก็ได้ไปส่งลูก ซึ่งสัปดาห์นี้เนี่ยเป็นคิวของสามีเธอได้มาเลี้ยงลูกแทน โดยการใช้ชีวิตของเธอหลังจากนั้นก็ดูวุ่นวาย และดูสับสนไปหมด อะไรๆก็ไม่เป็นอย่างที่หวัง และหลังจากนั้นเธอก็ได้ลางานและกลับไปตั้งสติที่บ้านก่อน และเธอเนี่ยได้ตัดสินใจบอกมาเซลเพื่อเธอเนี่ยช่วยอะไรได้ และมาเซลเนี่ยก็ได้ช็อกและได้วิ่งหนีเธอไปซะอย่างนั้น และจนพอมาเซลเนี่ยตั้งสติได้ มาเซลก็ดันชอบซะงั้น และเธอบอกว่ามันน่ะดูดีมาก และมันช่างแตกต่างกับที่เธอเคยเห็นมา แถมเธอยังบอกอีกว่าเธอควรจะหาข้อดีจากมันนะ พวกเขาทั้งสองเนี่ยก็ตกใจ แต่นางเอกเนี่ยก็ได้คิดว่ามาเซลเนี่ยเพ้อเจ้อนะ ก่อนที่เธอเนี่ยจะไปหาหมอแต่เช้า ซึ่งเป็นหมอเนี่ยที่เธอเนี่ยไว้ใจ และบอกหมอว่าหมอห้ามบอกใครเด็ดขาดนะ จนหมอเนี่ยได้เห็นมัน หมอเนี่ยถึงกับช็อกไปด้วยเลยล่ะครับ จนหมอเนี่ยตั้งสติได้ และหมอเนี่ยก็ได้สอนวิธีใช้งานไอ้นั่นให้กับเธอ เพราะระหว่างที่หมอเนี่ยหาทางรักษา เธอเนี่ยต้องอยู่กับมันให้ได้ไปก่อนนะ จากนั้นนางเอกเนี่ยก็ต้องหาซื้อกกนใหม่ ซึ่งเป็นกกนของผู้ชายนะครับ และมาเซลเนี่ยก็บิ้วเธอไม่พักเลย ว่าเธอเนี่ยควรใช้มันให้เป็นประโยชน์นะ แต่นางเอกเนี่ยไม่สนุกด้วย เพราะจู่ๆเนี่ยเธอก็มีอาการแปลกๆ เพราะเมื่อเธอเนี่ยมองภาพสาวเซ็กซี่ มันก็ดันแข็งขึ้นมาซะงั้น และนางเอกเนี่ยก็เครียดหนักก่อนที่เธอเนี่ยจะเข้าเน็ตเพื่อไปหาวิธีรักษาโรคของเธอในตอนนี้ ซึ่งทุกวิธีที่หาได้เนี่ยเธอก็ดันทำตามไปหมดเลย จนกระทั่งมาเซลได้มาเห็นเธอ และคิดว่าเธอเนี่ยได้สติแตกไปแล้ว และผลจากการที่เธอหาวิธีรักษามั่วๆ มันก็ทำให้เต้านั่นน่ะเป็นแผลซะด้วยสิ นางเอกเนี่ยก็ได้โทรไปปรึกษาหมอ และหมอก็ได้บอกให้นางเอกเนี่ยทายาซะนะ และในระหว่างที่เธอทายา เธอเนี่ยก็ได้ค้นพบวิธีที่จะให้ความสุขกับมัน และในวันรุ่งขึ้นในห้องของนางเอกก็เต็มไปด้วยทิชชู่ซะงั้น อือหือ ก็รู้กันแล้วล่ะครับ จนกระทั่งในคืนนั้นมาเซลเนี่ยได้เข้ามาช่วยเก็บกวาดห้อง นางเอกเนี่ยก็ได้มองมาเซลด้วยแววตาที่เปลี่ยนไป จนเธอเนี่ยอดใจไม่ไหวหลุดปากบอกมาเซลไปว่า ว่าเธอเนี่ยอยากลองใช้มันกับมาเซลดู มาเซลเนี่ยก็ถึงกับช็อกก่อนที่เธอเนี่ยจะหนีกลับห้องไป แล้ววันต่อมานางเอกก็ต้องไปทำงาน เพราะเธอเนี่ยได้ลาหลายวันแล้ว ยามผู้หญิงเนี่ยก็ได้มองเธอแปลกๆ เพราะเห็นเธอเนี่ยเดินไม่เป็นปกติ ซึ่งพอเธอเข้ามาที่ทำงาน เธอนี่ก็โดนบอสบ่นว่าเธอเนี่ยทิ้งงาน เพราะว่าไม่ถูกกับเบอร์ลินนั่นเองและจู่ๆจากที่เธอดูเป็นคนอ่อนแอไม่ค่อยสู้ใคร เธอก็ดันสบตากับบอส และก็เถียงบอสขึ้นมาซะงั้น และก็ได้บอกบอสไปว่าเธอน่ะสามารถร่วมงานกับเมอร์ลินได้อย่างแน่นอน และดูเหมือนว่าเธอในตอนนี้ดูเหมือนว่าเธอน่ะจะแข็งแรงขึ้นด้วย เพราะเธอเนี่ยได้จับมือเมอร์ลินจนเมอร์ลินเนี่ยเจ็บไปเลย และพอทั้งสองคนเนี่ยได้ไปคุมงาน เธอเนี่ยก็เปลี่ยนไปเลยนะครับ เธอน่ะกล้าสั่งงานช่าง และกล้าแก้งานช่างมากขึ้น เธอน่ะกล้าออกความคิดเห็นในงานมากขึ้น หลังเลิกงานเธอได้ไปยิมโยคะ เพื่อขอคำปรึกษาจากมาเซล เธอเนี่ยอยากขอโทษมาเซลที่เธอเนี่ยลุ่มล่ามใส่มาเซล แต่ในระหว่างนั้นเธอได้เห็นสาวๆ เธอเนี่ยกลับมีอาการขึ้นมาซะงั้น มาเซลเนี่ยได้เข้าไปห้าม และได้บอกเธอว่าเธอเนี่ยต้องปลดปล่อยนั่นนะ ด้วยการที่เธอเนี่ยต้องหาทำกับใครสักคนนะ ในคืนนั้นระหว่างที่เธอเนี่ยนั่งทำโอทีอยู่ จู่ๆเธอก็รู้สึกว่าเธอเนี่ยอยากใส่ชุดผู้ชายขึ้นมา แต่หลังจากที่เธอเปลี่ยนชุดแล้วกำลังจะยืนฉี่นั่นเอง และทันใดนั้นเองยามสาวก็เข้ามาเห็นตอนเธอกำลังฉี่เห็นแล้วช็อกกันไปเลย จนยามสาวเนี่ยเธอฟื้นขึ้นมา นางเอกก็เลยคุยปรับทุกข์นางเอกเนี่ยก็ยอมเล่าความลับให้ยามสาวฟัง และยามสาวก็ดูเห็นใจและเล่าความลับของเธอกลับไปบ้าง ว่าเธอเนี่ยยัง virgin และเธอเนี่ยไม่เคยมีแฟนเลยสักคน จากนั้นทั้งคู่เนี่ยก็ดูเข้าอกเข้าใจกัน และบรรยากาศเนี่ยมันก็ได้พาไป จนทั้งคู่เนี่ยได้จูบกันนะครับ และทั้งคู่เนี่ยก็ได้เล่นผีผ้าห่มกันบนเตียง ซึ่งทั้งคู่เนี่ยก็ดูมีความสุขที่ได้ปลดปล่อยปมในใจนะครับ และหลังจากนั้นนางเอกก็ได้เปลี่ยนแปลงไป เธอเนี่ยดูทะมัดทะแมงและดูแข็งแรงเหมือนผู้ชายขึ้นในทุกๆวันนะครับ และเมื่อเธอไปที่ไซต์งาน เธอเนี่ยก็ได้รับการยอมรับจากพนักงาน และทุกคนก็ยอมรับตามคำสั่งของเธอ ในวันต่อมาลูกก็ได้บอกนางเอกว่าในวันคริสต์มาสพ่อเนี่ยจะพาลูกไปเที่ยวที่เมืองนอก ซึ่งนางเอกเนี่ยก็ได้โกรธมาก เพราะสามีเก่าของเธอได้รับปากเธอว่าในวันคริสต์มาสเธอจะได้อยู่กับลูก และเธอก็ได้วางแผนแก้แค้น เธอเนี่ยได้นัดสามีเก่ามาดินเนอร์ ด้วยลุคของเธอที่เปลี่ยนไป สามีเนี่ยก็อยากจุดถ่านไฟเก่า เธอเนี่ยก็มอมเหล้าสามีก่อนจะพาขึ้นห้อง และเมื่อสามีเก่าของเธอเมาได้ที่ นางเอกเนี่ยก็ได้เซอร์ไพรส์ เปิดความลับของเธอให้สามีดู สามีเนี่ยก็ถึงกับช็อกสลบคาที่กันไปเลย และในเช้าวันรุ่งขึ้น สามีเนี่ยได้ตื่นขึ้นมา และได้อ่านจดหมายที่เธอได้ทิ้งไว้ เธอเนี่ยเขียนให้เขาเข้าใจผิดว่าเธอเนี่ยเพิ่งได้ตุ๋ยเข้าไป และหลังจากนั้นนางเอกก็ได้ไปบอกหมอว่าเธอเนี่ยไม่ได้อยากจะรักษาแล้ว เพราะว่ามันเนี่ยได้เปลี่ยนชีวิตของเธอ และทำให้เธอเนี่ยมีความสุขกับมันมาก และในเวลาต่อมาสามีเก่าของเธอเนี่ยก็ได้มารับลูก ในตอนนี้จากที่สามีคอยข่มเธอ เขาเนี่ยก็ได้กลัวเธอจนหัวหดไปเลยล่ะครับ และส่วนนางเอกเนี่ยก็ได้แมนขึ้น ซึ่งบรรดาช่างในที่ทำงานเนี่ยก็ชอบมากที่นางเอกเนี่ยเป็นแบบนี้ เพราะเธอเนี่ยดูเป็นผู้นำช่วยแก้ปัญหาได้ทุกเรื่อง และนางเอกเนี่ยก็ได้เชื่อว่าเธอเนี่ยมีความสุขได้ เพราะว่าเธอเนี่ยเป็นผู้ชายตามที่พ่อของเธอเนี่ยเคยบอกไว้ จนตัวของเธอเองเนี่ยอยากเปลี่ยนลุคอยากใส่ชุดแบบพ่อเหมือนสมัยก่อน มาเซลเนี่ยก็เริ่มกังวลกับการเปลี่ยนแปลงของนางเอก และในเวลาต่อมาเนี่ยนางเอกเนี่ยก็ได้เปิดใจคุยกับเมอร์ลิน ว่าเรื่องที่เธอได้ one night stand เนี่ยเธอเนี่ยไม่ได้คิดอะไรมากแล้ว เธอได้บอกว่าเธอเนี่ยแทบจำอะไรไม่ได้ เพราะว่าวันนั้นเนี่ยเธอเนี่ยเมามากๆ และจากนั้นในที่ทำงานก็ได้เกิดอุบัติเหตุ ต้นไม้เนี่ยเกือบจะล้มทับเมอร์ลิน แต่ด้วยความแข็งแรงเนี่ยนางเอกเนี่ยก็ได้ช่วยเขาไว้ได้ ซึ่งเมอร์ลินเนี่ยก็ได้ขอบใจนางเอกไปยกใหญ่เลยละครับ และทั้งคู่เนี่ยก็ได้เริ่มคุยกันมากขึ้น และนางเอกก็ได้รู้ว่าเขาเนี่ยก็เป็นพ่อม่ายเหมือนกัน และในเวลาต่อมามาเซลเนี่ยก็ได้เตือนนางเอกว่าอยากให้เธอเนี่ยเลิกเป็นผู้ชายซะ เพราะว่าการเป็นผู้หญิงเนี่ยก็มีชีวิตที่ดีได้นะ จนนางเอกเนี่ยไม่คิดแบบนั้น จนทั้งคู่เนี่ยทะเลาะกัน ก่อนมาเซลเนี่ยจะเดินหนีไป และนางเอกเนี่ยก็ได้กลับไปคิดว่า เธอเนี่ยควรจะเลือกเพศไหนดีอะซึ่งเธอเนี่ยก็ได้สับสนเอามากๆเลยล่ะครับ ว่าตอนนี้เนี่ยเธอจะเลือกเพศไหน ซึ่งวันรุ่งขึ้นช่างก็ได้คุยกันเรื่องขอสิทธิ์เลี้ยงดูลูก ว่าพวกเขาเนี่ยยอมเมียทุกอย่าง เพราะว่าผู้หญิงนี่มีอำนาจเหนือผู้ชาย และพอนางเอกได้ยินแบบนั้น เธอเนี่ยก็ยิ่งสับสนเข้าไปอีก และในขณะเดียวกันเมอร์ลินเนี่ยก็ได้พาลูกมาด้วย ก่อนที่เขาเนี่ยจะไปเคลียร์งาน และฝากนางเอกเนี่ยช่วยดูแลลูก และหลังจากนั้นหลังที่เธอเลิกงาน เธอเนี่ยก็ยังได้สับสนว่าเธอเนี่ยจะเลือกเพศไหน ก่อนเธอเนี่ยจะลองตัดสินใจว่าจะลองออกเดทกับผู้ชายดู เธอได้โทรนัดเมอร์ลิน ซึ่งเธอเนี่ยก็ได้เปลี่ยนชุดได้เป็นผู้หญิง จากนั้นเนี่ยทั้งคู่เนี่ยก็ได้นั่งดื่มไวน์ด้วยกัน จนเมอร์ลินเนี่ยได้สารภาพว่าเขาเนี่ยแอบชอบเธอมานานแล้ว และเมอร์ลินได้เข้าไปจูบเธอ และเธอก็ปฏิเสธ และเธออ้างว่าเธอยังไม่พร้อม ก่อนที่เธอเนี่ยจะวิ่งหนีกลับไป เช้าวันรุ่งขึ้นระหว่างที่เธอกำลังแฮงสามีเก่าเนี่ยก็ได้มาส่งลูก ซึ่งเธอเนี่ยไม่อยากให้พวกเขาเห็นเธอในสภาพนี้ แต่ด้วยความลนเธอเนี่ยได้รีบใส่กางเกง และโดนซิปหนีบไอ้นั้นซะงั้น เธอเนี่ยได้เจ็บจนน้ำตาเล็ดก่อนที่เธอเนี่ยจะเดินไปรับลูก ซึ่งในระหว่างนั้นเมอร์ลินก็ได้แชทมาว่าเขาเนี่ยอยากออกเดทกับเธออีกครั้ง นางเอกเนี่ยก็ยอมเปิดใจและคุยกันลึกซึ้งขึ้น และหลังจากนั้นก่อนที่เขาจะส่งนางเอกกลับ พวกเขาเนี่ยก็ได้จูบลากัน แต่นางเอกเนี่ยก็รีบเบรกแม้จะอยากจูบต่อก็ตาม เพราะว่าเธอเนี่ยยังไม่พร้อมที่จะบอกความลับเขา ต่อมาวันที่ฉลองปิดโปรเจกต์นางเอกเนี่ยก็ได้ทำการลบหน้าเมอร์ลิน ก่อนที่เขาเนี่ยจะบอกเธอว่าเขาเนี่ยได้หลงรักเธอไปแล้วนะ รักในแบบที่เธอเป็น แต่นางเอกเนี่ยก็ดันใจแข็ง วิ่งหนีเขาซะอย่างนั้น เธอเนี่ยก็ได้รีบไปปรึกษาหมอว่าเธอเนี่ยมีความรักและอยากตัดไอ้จอนทิ้ง หมอเนี่ยก็ได้บอกว่าเธอต้องยอมรับความจริงและอยู่กับมันให้ได้นะ ในหลังจากนั้นนางเอกก็ได้เก็บตัวและได้เจอกับมาเซล และทั้งสองเนี่ยก็ได้ปรับความเข้าใจกัน และนางเอกเนี่ยก็ได้มาปรับทุกข์กับมาเซล ว่าเธอเนี่ยมีความรัก และเธอเนี่ยอยากได้ชีวิตของผู้หญิงคืน และหลังจากนั้นหมอเนี่ยติดต่อเธอไม่ได้ และรีบมาหาเธอเนี่ยด้วยความเป็นห่วง ก่อนหมอกับนางเอกเนี่ยจะบอกว่าไม่มีอะไรจะเสียแล้ว เธอเนี่ยต้องลองเสี่ยงบอกความจริงกับเมอร์ลินไปนะ และนางเอกเนี่ยก็ได้ยอมทำตามและยอมเสี่ยง เธอเนี่ยได้นัดเจอกับเมอร์ลิน และได้สารภาพรักกับเมอร์ลินไป ก่อนที่เธอเนี่ยจะเปิดความลับและเปิดของลับให้เขาดู ก่อนที่ฝนจะตกหนักและเสียงฟ้าผ่าเนี่ยได้ดังลั่น จู่ๆเนี่ยร่างกายของนางเอกเนี่ยก็ได้ดันกลับมาเป็นผู้หญิงอีกครั้ง ซึ่งเธอเนี่ยดีใจมากก่อนที่เธอเนี่ยจะเข้าไปจูบกับเมอร์ลิน หลังจากนั้นเนี่ยเธอก็ได้รู้ว่าไม่ว่าจะเพศไหนเนี่ยก็มีความสุขด้วยกันทั้งนั้น เธอเนี่ยได้เมอร์ลินมาเป็นแฟน และได้สามีเก่ามาเป็นเพื่อน และเธอดันมีลูกกับยามสาวซะอย่างนั้น เธอเนี่ยถึงกับเป็นลมกันไปเลยล่ะครับ ก็จบกันไปแล้วล่ะครับกับหนังเรื่อง If I Were a Boy ก็ถ้าเพื่อนๆทุกคนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้กับผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ